ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่า ทุกเวลาเราผ่อนคลายธรรมชาติบำบัดใจเรา บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข พาไปชูพลังกัน ดอกไม้สดใสในยามเช้าสายลมพัดสบายชื่นใจ พื้นทรายและทะเลสวย ในดินแดนเมืองมหัศจรรย์ มีความสุขใจสบายกายธรรมชาติช่วยเราเบิกบาน ก้าวไปบนทางธรรมชาติเสียงนกร้องเพลงเพลินในใจ มองท้องฟ้าสดใสเบิกบานสูดลมหายใจให้เต็มปอด ทุกเวลาเราผ่อนคลายธรรมชาติบำบัดใจเรา บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข พาไปชูพลังกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านน้อยพาเที่ยวนะคะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปกางเต็นท์นะคะ เป็นจุดกางเต็นท์ที่ ชาวเต็นท์นิยมกันมากเลยว่าเป็นวิวที่สวยมาก เหมือนชายทะเลแต่เป็นวิวเขื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ Let's go. เรามาจาก ชัยบาดาลเนาะ มาโผล่ที่ลำนาลายค่ะ เราเลี้ยวทางแยกลำนาลายก็จะเข้าเส้นนี้เลย เพื่อที่จะเข้าไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ ถนนดีไหมคะ
นี่กำลังทำ
ตอนนี้เขาก็กำลังขยายถนนนะคะ ขับรถให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ต่อไปงานก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วถนนเส้นนี้ก็คงจะ ขับได้สบายมากเลยค่ะ พอใกล้ๆจะถึงเขื่อนเราเจอตลาดหน้าบิ๊กซีค่ะ
จอดได้ไหม
มาเดินตลาดเพื่อที่จะหาซื้อของไปทำกินเย็นนี้ที่ริมเขื่อนค่ะ
นี่ไง
คิดว่าจะย่างกุ้งทานนะคะ เดินหาร้านกุ้งสดค่ะ
ยกมือกันเลยครับถ้าร้อยเดียวร้อยเดียวกันเลยครับ
พอขับรถถึงทางเข้าที่เขียนว่ายินดีต้อนรับ ให้ขับตรงเข้าไปเลยนะคะ ขับตรงไปยาวๆเลยค่ะ ลานกางเต็นท์อยู่สุดถนนเลยนะคะเพื่อนๆ พอเข้ามาถึงเจอทางแยกซ้ายฝานะคะ ให้เลี้ยวขวาเข้าไปป้อมสีเขียวค่ะ แล้วก็ตรงเข้าไปสุดลานกางเต็นท์เลยนะคะ แถวนี้กางตั้งแต่ป้อมไปถึงด้านในได้เลยค่ะ เลือกเอาที่เราชอบใจเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนป่าสักแล้วนะคะ เป็นเวลาห้าโมงเย็นค่ะ บรรยากาศ แบบนี้เลย หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ประมาณหกโมงมีเจ้าหน้าที่มาเก็บค่ากางเต็นท์ เต็นท์หลังละ แปดสิบ บาท ไม่จำกัดคนนะคะ เต็นท์หนึ่งกี่คนก็ได้แต่ก็แค่ แปดสิบ บาท ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะคะ เตรียมแหล่งพลังงานมาให้พร้อมค่ะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ เราอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ เราก็หุงข้าวนะคะ หุงข้าวเสร็จ เราก็ย่างกุ้งกับย่างหมู จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ นี่เรากำลังย่างหมูอยู่กับหมู หมูน่ากินมากเลย อันนี้กุ้ง กุ้งของเรา อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด เราก็จิ้มกับผัก จิ้มกับผักแล้วมีปลาดุกฟูด้วย เรามากินด้วยกัน เราใช้เตาปิ้งอันเล็กนะคะ ที่เขาเอาไว้ทำปลาช่อนแปะสาค่ะ หลังจากรับประทานอาหารมื้อค่ำเสร็จนะคะ เราก็ไปอาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนค่ะ คืนนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ Good night ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เมื่อคืนนอนหลับสบายมากเลยอะ ฝนตก อ๋อ ดูวิวหน้าเต็นท์สิ ได้ยินเสียงนกไหม อืม สวยงามมากๆเลย ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงค่ะ มองเห็นไหม หกโมงเช้า อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา อากาศยามเช้า อันนี้ที่ล้างหน้า แปรงฟัน อ่างล้างหน้าแปรงฟัน ว้าว น้ำแรงมาก บรรยากาศตอนนี้ประมาณเจ็ดโมง ชุ่มฉ่ำมาก อืม อากาศดีมากเลยค่ะ หลังฝนตกเมื่อคืน พอเราเข้ามา เขาบอกว่าให้กางเต็นท์ได้แค่นั้น ส่วนด้านในจะมีเขตรั้วนะคะ เขามีป้ายแบบชัดเจนมากเลยค่ะ ว่าสิ้นสุดลานกางเต็นท์ ด้านในสำหรับคนจองบ้านพักนะคะ ห้ามเข้าค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดกางเต็นท์ที่วิวสวยประทับใจค่ะ ถ้าชอบคลิปของบ้านน้อยพาเที่ยวนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดว่าคลิปหน้าพวกเราสองคนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวเราไปหาอาหารเช้าทานต่อกันเลยนะคะ
ขับรถท่องเที่ยวไปทำตามธรรมชาติบำบัดใจ ใจฟูมีความสุข ต้นไม้ภูเขาดอกไม้ เล่นน้ำตกเดินป่ากันเต้นเสพติดธรรมชาติบ้านน้อยพาเที่ยวไป
หอมน่ากิน
เมื่อคืนฝนก็ตกทั้งคืนเลยนะคะ เราซื้อกุ้งทอดร้านทอดมัน ขายดีมากเลยอ่ะ ไปรอบสองก็มาได้ชิ้นเดียว สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดเช้าพัฒนาค่ะ เราแวะเข้ามาที่ตลาดนี้นะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวคุณยาย มีทั้งน้ำตก มีหมูแล้วก็มีเนื้อด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำใส แล้วก็เราเดินไปเมื่อสักครู่นี้รอบๆตลาดเราได้ทอดมันมา หกชิ้นยี่สิบบาท เราซื้อมาถุงนี้สี่สิบ แล้วก็มีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วย ข้าวเหนียวหมูปิ้งห้าบาท ไม้ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราจะมาทาน มื้อเช้าที่ จังหวัดลพบุรีค่ะ อืมน้ำอร่อยไม่ต้องปรุงเลยสำหรับคนชอบกินแบบซุปแบบเชงเชงนะสดแล้วชื่นใจอ่ะ นี่ไม่ปรุงอร่อยมากน้ำหวานหอมต้มกระดูก เหมือนน้ำซุปกระดูก อ่าอันนี้เป็นหมูนะคะ แล้วส่วนชามของสามีเป็นเนื้อค่ะ เป็นเนื้อเปื่อยน่ากินมากเลยอ่ะเนื้อ เข้าถูกร้านมาก <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะคะ <laughs> เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราพาเพื่อนๆไปทานข้าวกันที่ตลาดค่ะ ตอนนี้เราทานกันเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะไปหาจุดที่เขาเรียกว่านิวซีแลนด์เมืองไทยบ้านท่าลิกค่ะ เรากำลังเดินทางไปนะคะ ตอนนี้เอ่อเราก็เปิดแผนที่ Google Search ว่า จุดนิวซีแลนด์เมืองไทยให้อาหารน้องแกะเนี่ยแหละค่ะ ถนนก็สวยค่ะ เขาบอกอีกประมาณ เก้ากิโลให้เลี้ยวขวานะคะ เราไปดูกัน ถนนสวยมากเลย นี่ คนขับรถของเรา หลังจากเราเติมพลังงานไปแล้วนะคะ นี่ เราไปแวะตลาดมา ได้เครื่องดื่มมาคนละแก้วค่ะ ของสามีก็เป็นโอเลี้ยง ของเราเป็น ชาเย็นแต่ไม่เย็นชานะคะ ดูสิ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืน แต่ตอนเช้ามาหูแด ดีจังเลยอ่ะ ดีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปเก็บเต็นท์ตากเต็นท์ให้แห้งๆ จะได้เก็บกลับบ้าน ทางด้านซ้ายนะคะ ไปวัดม่วงค่ะ ทางด้านขวาไปท่าหลวงค่ะ แต่มีป้ายอยู่ว่าอีก ห้าร้อย เมตร เป็นแพะสองพี่น้อง original เดี๋ยวเราจะไปทาง ไปทางขวาก่อนนะคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนทางซ้ายนะ ไปทางขวาก่อน มีคนลงไปตั้งแคมป์กันเยอะเลยค่ะ ข้างล่างอ่ะ เขาขับรถกันลงไป
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
เนี่ยค่ะ มีคนลงไปตั้งแคมป์ด้วย ปิด จี พี เอส น้องเดินข้ามถนนมาค่ะ น้องน่ารักมาก น้องกำลังกินหญ้าอยู่ ข้างทาง สวัสดีค่ะน้อง สวัสดี น้องกำลังกินหญ้า เราโชคดีมากเลยค่ะ ขับรถมาเจอพี่ที่เลี้ยงแพะนะคะ เขาต้อนแพะลงมาทานหญ้าริมถนนค่ะ สอบถามเขาว่ามีจุดไหนที่จะไปให้อาหารแพะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆเหมือนที่ในเพจเขาลงกันนะคะ เขาบอกว่าให้มาประมาณบ่ายสามโมงเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ เขาจะรวมตัวกันนะคะ เพื่อที่จะเอาแพะลงมาให้นักท่องเที่ยวให้อาหารค่ะ แต่ช่วงเช้าที่เราไปประมาณสิบโมงยังไม่มีการต้อนแพะลงด้านล่างนะคะ เราก็เลยเจอแพะอยู่บนถนนค่ะ ก็เราขอให้พี่เขาช่วยเราถ่ายรูปเขาก็เลยดึงกระถินข้างๆทางมาให้เราให้อาหารแพะค่ะ ซึ่งพี่เขาน่ารักมากเลย เขาบอกว่าถ้านักท่องเที่ยวจะมาให้มาช่วงประมาณเย็นตั้งแต่บ่ายสามโมงขึ้นไปจะเจอแพะกลุ่มใหญ่ในบริเวณด้านล่างเขื่อนค่ะ
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่าทุกเวลาเราผ่อนคลายธรรมชาติบำบัดใจเรา บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข พาไปชาร์จพลังกันดอกไม้สดใสในยามเช้า สายลม พัดสบายชื่น
กลับแล้วนะคะน้อง บ๊ายบาย จ้า ไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวตรงท้ายเขื่อนบ้านท่าลิดแล้วนะคะ เดินลงมาเราก็จะเห็นว่ามีกลุ่มคนมาแคมปิ้งริมเขื่อนกันค่ะ เขาก็มาแคมปิ้งกันนะคะ ส่วนตรงนู้นเราเดินเข้ามาเห็นรถเก๋งกำลังติดค่ะ ในนี้นะคะ ถ้าเดินถ้าขับรถเข้าไปลึกๆ คิดว่าต้องใช้รถโฟร์วีลค่ะ เพราะว่าดินอ่อน แต่ตรงนั้นก็มีรถเก๋งลงมานะคะ ก็อาจจะลงได้ประมาณเท่านี้นะคะ ดินอ่อน ระวังนิดนึงค่ะ แต่บรรยากาศก็ดีมากๆเลย เห็นว่าเป็นวิวเขื่อนค่ะ ป่าสักชลสิทธิ์ตอนขึ้นนะคะ เพื่อนๆลุ้นมากเลย เกือบขึ้นไม่รอดอะค่ะ ดันอยู่ตั้งสองสามรอบกว่าจะขึ้นน่ะ โอ้โห รถเกือบไม่ขึ้นแน่พี่ยุทธเป็นยังไงบ้างอะ
ปิดประตูปิดประตูมันก็ลื่นแต่แหละไม่ต้องเข้าช่วยออก
สองร้อยเมตร เลี้ยวขวา
อืมอ๋อ ตรงนี้ไงที่เขาวิ่งกัน
นี่ก็วิ่ง
แล้วลานกางเต็นท์เราอยู่ตรงนั้น ว้า
อันนี้ก็ไม่ให้ไปอยู่นะ
ว เรามาโผล่ตรงลานกางเต็นท์พอดีเลยค่ะ ตรงนั้นคือลานกางเต็นท์ของเรานะคะ หลังจากที่เรามาจากบ้านท่าลิดแล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้เมื่อเช้าเขามีการวิ่ง
เลี้ยวขวา
ตอนหกโมงเช้ากันด้วยค่ะ เรากำลังจะเข้าจุดเส้นชัยที่นี่เลยนะคะ นี่เลยเขาวิ่งกันบนสะพานค่ะอันนี้เป็นวิวบริเวณลานกลางเต็นท์ตอน สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ วันนี้ไม่มีฝนค่ะ ลมเย็นสบายนะคะ ลานกลางเต็นท์ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังตากเต็นท์อยู่นะคะ เมื่อคืนนี้เราเจอฝนทั้งคืนเลยค่ะ เรากำลังเก็บ เก็บเต็นท์อยู่นะคะ ตากเต็นท์หน่อย เต็นท์แห้งแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงตรงแล้วนะคะ เราได้เก็บเต็นท์จากที่จุดกางเต็นท์ท้ายเขื่อนค่ะ ออกมาไม่เกิน สองร้อย เมตรนะคะ เราก็จะมาเจอจุดที่เขาขึ้นไปชมเขื่อนกันค่ะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมเขื่อนด้านบนกันเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ มีจักรยานให้เช่า มีจักรยานชมสันเขื่อน มีมีรถน่ารักจัง ว้าว ขอลองขึ้นหน่อยได้ไหม เออเท่มากเลย เขามีรถให้ขี่ขึ้นชมสันเขื่อนด้วยนะ ลองไปดูค่าบริการ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นเขื่อนดินที่เก็บกักน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วม เริ่มก่อสร้างมานะคะ ตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ใช้เวลาก่อสร้าง ห้า ปีค่ะ เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วม และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีด้วยค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวมักจะนิยมขึ้นมานั่งชมสันเขื่อนโดยการนั่งรถรางค่ะ ขายตั๋ว เดี๋ยวเราจะขึ้นรถรางกันนะคะไปชมเขื่อน ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นรถแล้วนะคะ ตั๋วขึ้นรถรางนะคะ ผู้ใหญ่ สามสิบ เด็ก สิบ บาทค่ะ บริเวณสันเขื่อนของป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ก็จะมีความยาวทั้งไปและกลับอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตรค่ะ จากฝั่งลพบุรีนะคะ ไปสู่ฝั่งสระบุรีค่ะ
ป่าสักงามตะการสูงตะงานเขาพญาเดินธงมองน้ำพึ่งไต่เนื้องามมากเหลือทุ่งทานตะวันชมพิพิธภัณฑ์บ้านโป่งมะนาวสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงยานิสาท้าช่วยวันนี้หนูขออาสามาเป็นมัคคุเทศก์เพื่อนำทุกท่านเที่ยวชมทัศนียภาพของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเรากันนะคะ ส่วนทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะที่เห็นเป็นรางรถไฟต้นทางมาจากกรุงเทพปลายทางคือจังหวัดหนองคายซึ่งถัดจากตรงนี้ไปรถไฟจะไม่ได้วิ่งอยู่บนรางรถไฟแต่รถไฟจะไปวิ่งอยู่บนตอม่อที่สูงแต่ในเมื่อช่วงน้ำเต็มอ่างแล้วก็จะดูเหมือนรถไฟลอยน้ำค่ะ ทางด้านขวามือของทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่เห็นเป็นช่องๆ คืออาคารระบายน้ำล้น ซึ่งอาคารระบายน้ำล้นแห่งนี้สามารถระบายน้ำได้ สามพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด บาน กว้างบานละ สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร มีปริมาณการกักเก็บน้ำสูงสุด เก้าร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ เป็นอาคารแห่งแรกของตัวเขื่อนค่ะ บนสันเขื่อนลมแรงนะคะ กรุณาระวังสัมภาระของทุกท่านตกหล่นด้วยนะคะ ด้านหลังของเขาพระก็จะมีรถไฟวิ่งผ่านหรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่ารถไฟลอยน้ำนั่นเองค่ะ
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่า ทุกเวลาเราผ่อนคลาย ธรรมชาติบำบัดใจเรา บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข พาไปชูพลังกัน ดอกไม้สดใสในยามเช้าสายลมพัดสบายชื่นใจ พื้นทรายและทะเลสวย ในดินแดนเมืองมหัศจรรย์ มีความสุขใจสบายกาย ธรรมชาติช่วยเราเบิกบาน ก้าวไปบนทางธรรมชาติ
เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระด้านบนกันนะคะ เขามีเวลาให้ สิบห้า นาที เมื่อรถรางวิ่งถึงฝั่งสระบุรีนะคะ ก็มาหยุดให้เราสักการะบูชา พระพุทธรัตนมณีมหาบพิตรชนสิทธิมงคลชัย หรือหลวงปู่ใหญ่ป่าสักค่ะ ซึ่งท่านงดงามมากๆเลยนะคะ เป็นพระพุทธรูปองค์สีขาวตัดกับฟ้าสีสดเลยค่ะ ฐานเป็นดอกบัวสีชมพูค่ะ เรามาไหว้พระขอพรกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะ คลิปพาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ถ้าชอบคลิปของบ้านน้อยพาเที่ยวนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราไว้นะคะ แล้วมาดูว่าคลิปหน้าเราสองคนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ
ขับรถท่องเที่ยวไปทำตามธรรมชาติบำบัดใจ ใจฟูมีความสุข ต้นไม้ภูเขาดอกไม้ เล่นน้ำตกเดินป่ากันเต้นเสพติดธรรมชาติบ้านน้อยพาเที่ยวไป ความสุขครอบตัวเรา